เธออยากให้เราทำอะไร หนูอยากกินไข่ดาว ไม่มีปัญหา นี่ไงไข่ high five เชฟ ฉันขอไข่ต่างหาก ก็ได้เอาไปสิ เดี๋ยวหนูหยิบฟองใหม่ หนูมีเต็มตะกร้าเลย ไม่มีอะไรง่ายกับการทำไข่ดาวแล้ว หนูรักน้องสาวมาก เพราะงั้นจะทำเป็นรูปหัวใจนะ หวังว่าเขาจะชอบล่ะ มันมีหลายรูปเลย ในที่สุดฉันก็ทำเสร็จแล้ว ตอนนี้มันสดใสมาก
Okay.
จากนั้นก็มาจัดที่จาน เหมือนทุ่งดอกไม้ที่กำลังบานอย่างสวยงาม และตรงกลางก็เป็นหัวใจ ทันทาน เป็นไงล่ะ คุณปู่คิดว่าไงคะ สวยงาม หลานเก่งมาก ขอบคุณค่ะ และเชฟล่ะ เป็นคำถามที่ดีนะ ก่อนอื่นต้องต้มไข่ แล้วก็จับเวลาด้วยจะได้ไข่ที่สมบูรณ์แบบเอาออกมาได้ แต่ยังไม่หมดนะ เพื่อทำให้จานนี้เสร็จ เอาน้ำแข็งมาแล้วก็ทุบด้วยค้อน ใช่แล้วแรงกว่านี้ แม่จ๋า นี่แหละที่ฉันต้องการ ยิ่งละเอียดก็ยิ่งดี ตัดด้านบนของไข่ออก แล้วก็ตกแต่งด้วยกุ้ง เพิ่มสีเขียวอีกนิดหน่อยก็ไม่เลว และเพื่อทำให้ผลงานของฉันสมบูรณ์แบบ ใส่ซอสลงไปด้วย อืมพิเศษมาก วอลล่า
What?
หนูคิดว่ามันมากเกินไป เอาล่ะมาดูกันว่าเรามีอะไรตะกร้าบ้าง โอ้โห ไข่นกกระทาฉลาดหลักแหลม มันสวยมากแต่ว่าเล็กเกินไป ไอเดีย ปู่สามารถเพิ่มขนาดของมันได้อุปกรณ์พิเศษของปู่ เฮ้ย มันได้ผล ต้องอย่างนี้สิ ไข่ใบนี้ต้องทำให้หลานของปู่เอ็มแน่นอน เราต้องปอกเปลือกมัน มีดของปู่อยู่นี่แล้ว เอ๊ะอะไรกัน ทำไมเปลือกไข่ไม่แตกอะมีดมันเล็กเกินไป ใช้เลื่อยไฟฟ้าดีกว่า ต้องอย่างนี้สิ เร็วเข้า แตกซะแล้ว มันได้ผล เทไข่ลงไปในกระทะ แล้วมาทำสุดยอดเบอร์เกอร์กันเลย เริ่มจากซอสมะเขือเทศ ปู่ไม่เคยเคี่ยวกับหลานสาวอยู่แล้ว ต่อไปเป็นสลัดที่ยอดเยี่ยม ใส่ลงไป เนื้อบดดูสดมาก มาดูกันว่ามันน่ากินแค่ไหน มันจะเป็นเนื้อทอดสมบูรณ์แบบสับเบอร์เกอร์ เพิ่มชีสสักหน่อย แล้วเล่นเยอะๆเลย และแน่นอนเราจะไม่ลืมมะเขือเทศด้วย อยากดูมายากลไหมปู่ทำอะไรได้ด้วยเนอะใส่ลงไปในเบอร์เกอร์เลย แตงกวาดองแสนอร่อย ปู่เก็บไว้สำหรับโอกาสแบบนี้โดยเฉพาะ อืม อร่อยมากๆ สวยงาม ปู่คิดว่าพอได้แล้ว มาดูกัน ระหว่างทำอาหารก็อิ่มแล้วล่ะ สิ่งสำคัญคืออย่าลืมใส่ไข่หรือว่าไข่ดาวสวยๆของเรา แล้วก็ปิดด้วยขนมปังอีกชิ้น คุณปู่อัจฉริยะ ขอบคุณจันหลันละ หนูเราไม่ไหวแล้วอยากเห็นอาหารของทุกคน โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ คุณปู่ทำเบอร์เกอร์ชิ้นโตหนูตัดสินใจแล้วเริ่มจากชิ้นนี้แหละ อืม อร่อยจังเลย ทุกคนชอบแตงกวาดอง มาลองกันว่าเป็นยังไง สุดยอด หนูรักเบอร์เกอร์ชิ้นนี้นะ เออแล้วนี่คืออะไรอะ ดอกแครอทเหรอ นางไข่ขยงหนูเกลียดผัก ขอโทษนะพี่สาวแต่หนูจะไม่กินมัน แล้วนี่คืออะไร กุ้ง ไม่ชอบอีกแล้ว โอ้ไข่ต้มงั้นเหรอไม่สุกด้วย ไม่ใช่ที่หนูต้องการสักนิด หนูจะไม่ลองมันเหมือนกัน หนูพอใจกับเบอร์เกอร์ที่ปู่ทำนะ คุณปู่ชนะ โอ้เย่ปู่ดีใจจังเลย ขอบใจนะหลานรัก ปู่ชอบการทดลอง ว่าเสร็จแล้วเหรอเด็กน้อย จานต่อไปก็คือคัพเค้กแล้วก็เป็นสายรุ้งด้วยนะ ปู่พร้อมทำหน้าที่แล้ว ไปทำงานกันเลยเพื่อนๆ โอ้ปู่เห็นสีรุ้ง เป็นการเริ่มต้นที่ดี ปู่จะทำคัพเค้กเจ็ดชิ้นพร้อมกัน มีเจ็ดสีเหมือนสายรุ้ง ก็กูปู่เป็นอัจฉริยะบ้าคลั่ง ฮะตลกจังเลยค่ะคุณปู่ฮามาก เยลลี่ลูกตาจะเป็นวัตถุดิบหลัก ทุกอย่างต้องแม่นยำและก็เป๊ะมาก ส่วนผสมของเจลลี่ของปู่พร้อมแล้ว ที่จะสร้างคัพเค้กสุดเจ๋งได้ มันต้องออกมาสุดยอดมาก ต่อไปสิ่งต้องทำก็คือเอาไปแช่ในตู้เย็น และที่สำคัญคืออย่าทำให้เจลลี่หกลงพื้นนะ ดีมาก ใส่ไว้ในตู้เย็นได้ สุดยอด เออการรอคอยเป็นเรื่องที่น่าเบื่อจริงๆ มันทำให้ปู่แทบบ้า ปลุกปู่ด้วยนะเมื่อมันเสร็จแล้ว ชายแก่พูดถูกนะ การรอคอยไม่ใช่เรื่องที่ง่าย ฉันจะเอาคัพเค้กในเตาอบ แล้วตั้งเวลาไว้จะได้ไม่ไหม้ เออเย่ได้เวลาออกมาแล้ว อ๋อไม่กลิ่นที่หอมน่ากินมาก กินหอมหวานจังเลยน่ากิน เสียใจด้วยนะแต่นี่ไม่ใช่สำหรับหนูน้อย เอาก็ได้หนูไม่ครบโอ้โห อะไรกันเนี่ย เชฟมีคัพเค้กตั้งหลายชิ้นนะวิเศษไปเลย ขอบคุณนะ แต่มันยังไม่พร้อม ได้เวลาทาครีมแล้วล่ะ ฉันจะทาคัพเค้กทั้งหมดให้เป็นสายรุ้ง แล้วมันจะเป็นขนมที่สวยงาม ฉันอยากทำให้หนูน้อยทึ่งไปเลย ฉันคิดว่ามันสวยงามมาก โอ้ แล้วคัพเค้กของปู่ล่ะ ตาเล็กๆแข็งหรือยังนะ ปู่อยู่นี่แล้ว เจ๋งอะเยี่ยมไปเลย ว้าว โอ้โห อย่าเพิ่งอ้าปากหลานปู่ ตอนนี้ปู่จะโชว์สุดยอดของจริงให้ดู เอาส่วนผสมทั้งสองมาผสมกัน มันจะเกิดปฏิกิริยาที่น่าทึ่ง กลายเป็นพรมสำหรับการตกแต่งคัพเค้ก สิ่งสำคัญคือต้องทำอย่างปราณีต พร้อมแล้ว คุณปู่มีคัพเค้กที่เจ๋งมาก ส่วนเชฟก็มีสายรุ้ง แล้วเราจะเอาอะไรไปชนะพวกเขาเนี่ย ไอเดียเชฟขอยืมหน่อยนะคะ ขอบคุณ แล้วก็บีบมันใส่กระป๋องโค้กเอาไปอบกันเลย สิ่งสำคัญคืออย่าลืมเปิดเครื่องนะ หวังว่ามันจะสำเร็จ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ร้อนจัง ดีนะที่มีถุงมือนะ ดูนี่สิ หนูทำคัพเค้กรสโค้กด้วย ตอนนี้ก็มาตกแต่งด้วยวิปครีม และเยลลี่โค้กที่หนูชอบ แต่อันเดียวไม่พอ แบบนี้ดูสนุกกว่าเยอะ อ๋อกลิ่นหอมจังเลย คิดว่าไงคะ มันดูไม่ค่อยเท่าไหร่เราพร้อมแล้วเด็กน้อย โอ้โหไม่อยากจะเชื่อคัพเค้กสีรุ้ง ส่วนโค้กหนูก็ชอบโอ้โหอันนี้ดูไม่ธรรมดาและน่าสนใจมากละสายตาไม่ได้เลย แต่ครีมไม่กลิ่นเหม็นนะเด็ดออกไปดีกว่า โอ้ยยังได้ลูกตาอยู่ข้างในเจ๋งอะแต่รวมๆก็ไม่เท่าไหร่
Okay. Cool.
โค้กดูน่ากินจังเลยต้องลอง อย่ารีบแสนอร่อย ครีมก็หวานด้วย แต่คัพเค้กกินไหนล่ะ หนูกินพร้อมกระป๋องไม่ได้นะ
Oh no!
นี่เป็นสายรุ้งที่สวยงามมากเชฟทำได้ดีที่สุดเลยหนูจะกินคัพเค้กก้อนเมฆก่อน สวยจังเลยและครีมก็อร่อยด้วย ว้าวข้างในคัพเค้กมีสีรุ้งเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่หนูต้องการจริงๆ เชฟคือพระเจ้าผู้สร้าง สุดยอดไปเลยหนูลองคัพเค้กสองชิ้น วิเศษเหมือนกัน อ๋อหนูอิ่มมากแต่ว่าหยุดไม่ได้แล้ว เพราะมันอร่อยมากจริงๆ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆด้วย คิดว่าจุกไปแล้ว โอ้ยล้ม คุณปู่เรามีจานใหม่แล้ว ปู่ไม่ได้นอน หนูต้องการโกโก้ ได้เลย ตามที่เธอต้องการน้องสาว ปู่พร้อมแล้วลุยเลยเพื่อนๆ เอ้ย ไม่เอานะปู่แค่ล้อเล่นที่คีบนี้ช่วยหยิบเม็ดโกโก้ขึ้นมาได้ แต่ค่อยๆนะจะได้ไม่หล่น เอ๊ะใส่ลงไปแล้ว มันเริ่มจากขวดนี้กัน เทลงไปในหลอด อย่าให้น้อยให้มากเกินไป โอ้ปู่กับลืมไม้ขีดไปเลย เยี่ยมมากตอนนี้เราจะต้มน้ำกัน เอ้ยเจ็บจังเลย ปู่โอเคไหมคะไม่เป็นไรมากเด็กน้อยปู่เคยถูกเผามามากกว่าหนึ่งครั้งแล้วแต่โกโก้กำลังไปอย่างถูกต้อง คิดว่าอย่างไงล่ะโอ้มันยุ่งยากเกินไปค่ะโกโก้จึงทำง่ายมากสิ่งสำคัญคือไม่ใช่ความแม่นยำแต่เป็นความสวยงามนะจุ่มแก้วลงไปในน้ำเชื่อมก็ตามด้วย sprinkle วิเศษ โกโก้จะขาดนูเทลล่าได้ยังไงกันหนูชอบรสสตรอเบอรี่มากๆ เออนี่มาอร่อยสุดๆน้องสาวต้องชอบมันแน่นอน
Cool.
เทลงไปในแก้ว สมบูรณ์แบบ และก็ตามด้วยวิปครีม นั่นมันไม่หวานไปเหรอ ยังไม่หมดค่ะต้องมีมาร์ชเมลโล่ด้วยมันทั้งหวานแล้วก็นุ่มนิ่ม เหมาะสำหรับโกโก้เจ๋งๆแบบนี้น่ารักจังเลย ทุกคนยังไม่เคยเห็นโกโก้จากเชฟนะอืมมัฟฟินหอมมาก ทำให้ฉันนึกไอเดียดีๆได้ตัดตรงกลางออกมันไม่จำเป็น กินได้เลยหนูจัดการเองเชฟสุดยอด เก่งมากหลานปู่ ทุกคนเขาไม่รู้ใช่ไหมว่าเชฟทุกคนมีน้ำผึ้งในมือเสมอเทลงไปในมัฟฟินแล้วก็โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง มันจะทำให้จานของฉันดูว้าวมาก Cool! โอ้ช็อกโกแลตนูเทลล่า ปู่จะไปไหนอะ ปู่อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีมันอืม อะไรอะเจ๋งมากค่ะคุณปู่ อ้าวแล้วไงต่อคะเชฟ อ๋อช่างเถอะยังมีพอสำหรับเค้กของฉัน แล้วมัชเมลโล่ด้วยก็ไม่เลว สิ่งเดียวที่ขาดหายไปก็คือที่จัดสำหรับถ้วยช็อกโกแลตฉันใช้อมยิ้มแทนนะมันสวยมาก มันสะกดจิตได้ด้วย เป็นไงล่ะไอเดียของฉัน สุดยอดเลยค่ะเชฟน้องสาวกินได้แล้ว โอ้ว้าวเครื่องดื่มสุดพิเศษแต่ไม่มอน หนูจะเริ่มจากโกโก้ เป็นโกโก้ที่หวานเหมือนกินนูเทลล่าเลยเราวิปครีมด้วย โอ้โหนี่มันสวรรค์ชัดๆมันเจ๋งมาก หนูมีความสุขจัง อืม สุดยอดไปเลย อร่อยจริงๆและโกโก้นี้ดูแปลกตาจังแม้แต่ขวดด้วยงั้นใส่ลงไปแล้วก็มาลองกัน โอ้ยมันเข้มแล้วก็ขมมากน่าขยะแขยงอ่ะไม่มีนมด้วยไม่อร่อยสักนิด ยังมีความหวังที่โกโก้ของเชฟน่ารักจังเลย วิเศษมากที่จะเป็นอมยิ้มไม่เหมือนใคร
Okay.
โอ้ไม่เลวนะเอาล่ะผู้ชนะก็คือพี่สาว โอ้เย่ขอบคุณนะน้องสาวพี่ดีใจมาก มาการีนามาการีนามาการีนา ล่ามาการีนา หนูอยากกินไอศครีม ทุกคนดูทางนี้ค่ะ อะไรนะโอ้โทษทีเด็กน้อยเราจะตั้งใจดู โอ้เย่ทำไอศครีมให้หนูกินหน่อยนะคะ สบายมาก ได้อยู่แล้ว ง่ายมากหนูใช้สกิทเทิลส์มันมีสีสันสดใส และก็น่าจะพอแล้วด้วย ตอนนี้ก็มาจัดเรียงตามสีกัน สีเขียวสีส้มสีแดง สีเหลืองสีชมพูสีโปรดของหนู หนูมีแท่งไอติมยูนิคอร์นสุดเจ๋งด้วยนะดูสิ ต่อไปใส่สกิทเทิลลงไปในแม่พิมพ์ มีขนมที่แก้มของเธอด้วย ฮะตลกจังต้องกิน โอ้สไปร์ มีประโยชน์สำหรับไอศครีมของหนูด้วย เทลงไปในแม่พิมพ์แล้วก็เสียบแท่งลงไปเลย
Amen.
น่ารักจังเหลือแค่แช่แข็งแล้วในตู้เย็นขนาดเล็กของหนู ปู่จะทำอะไรดีนะ รู้แล้วนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งกาจมักมีไอเดียเจ๋งๆอยู่เสมอ ทุกคนต้องทึ่งเมื่อเห็นไอศครีมสีดำ สุดยอด เจ๋งมาก ตอนนี้แหละปู่จะให้เธอหัวเราะ ฮะเจ๋งมากค่ะตลกจัง ไม่จำเป็นต้องใช้หลอดแล้ว
Okay.
แต่ถุงมีประโยชน์อยู่เทของเหลวใส่ลงไปเลย หลานสาวปู่ขอใช้ตัวอย่างของเธอได้ไหม
Okay.
แน่นอนไอศครีมสีเหลืองของหนูพร้อมแล้วมีที่ว่างให้ปู่ด้วย ว้าวสวยจังเลย ขอบคุณค่ะ ได้เวลาตรวจสอบถุงของปู่แล้วปู่คิดว่ามันแข็งแล้วเหรอ ออกมาได้ ไอศครีมสีดำใส่ลงไปในภาชนะ และปู่จะเพิ่มลูกกวาดเนิร์สด้วย มันดูโดดเด่นในพื้นหลังสีดำสนิท เจ๋ง นั่นเรียกว่าไอศครีมเหรอคะ การทำของหวานที่สมบูรณ์แบบต้องใช้นมคุณภาพสูงเท่านั้น ฉันจำสัดส่วนได้ขึ้นใจแน่ ไม่จำเป็นต้องวัดตัวสักนิด ต่อไปก็ใส่น้ำตาล สิ่งสำคัญคือต้องมีสมาธิตลอดเวลา เอาไปสิสาวน้อย เชฟจะทำงานแล้ว ลองดู รสชาติกำลังดี จากนั้นเทนมใส่ถุง เชฟมีอุปกรณ์ติดตัวอยู่เสมอเลย ฉันคิดว่าคนนี้เหมาะสมมาก แต่ต้องเปลี่ยนมันให้เป็นสีทองด้วยเหรียญ จากนั้นมาตรวจสอบกัน บีบลงไปในโคนได้ โรยด้วยทองคำสวยงามมาก และเหรียญเป็นสัญลักษณ์แห่งการสร้างสรรค์ของฉัน ต้องอย่างนี้สิ เราพร้อมแล้วน้องสาว เริ่มจากอันไหนดีนะ มานับกัน ไอศครีมสีทอง สวยจังเลย หวังว่ามันจะอร่อยเหมือนกันนะ ต้องลองดู มันเป็นของจริงกินไม่ได้ ยังดีที่มีไอศครีมอยู่ ฮะชิวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หนูไม่ชอบไอศครีมอันนี้เลย ต่อไปมาลองสีรุ้งจากพี่สาว ไม่อยากจะเชื่อ มันเจ๋งมาก เจ๋งอ่ะ จริงปะขอบคุณนะ ใช่แล้ว สุดยอดไปเลย มีที่จับเป็นยูนิคอร์นด้วยหนูชอบ โอ้โห สุดยอด ไอศครีมสีดำกับลูกกวาดนี่มันอัจฉริยะชัดๆ โอ้ยเปรี้ยวจัง ช้อนอยู่ไหนนะ เราไม่ไหวที่จะลองไอศครีมสีดำเนี่ย มันดูไม่ธรรมดาเลย แต่ขมจัง แย่มาก หนูไม่อยากกินแล้ว ผู้ชนะก็คือ พี่สาว โอ้โหขอบคุณนะ ยินดีด้วยมาเต้นฉลองกันเถอะ
Okay.
มาดูกันว่าใครได้อะไรบ้าง โอ้ เจนได้เนื้อดิบๆชิ้นหนึ่ง
Oh.
แล้วฟีบี้ล่ะ โอ้โหเธอได้บางอย่างที่อร่อยกว่า มันคือแพนเค้กก้อนโตเจ๋งไปเลย งั้นมาเริ่มกันที่ฟีบี้นะ อืม แพนเค้กของฉันกลิ่นหอมมาก มาลองกัน ฉันไม่ต้องการเนยแล้ว แต่ฉันจะจุ่มแพนเค้กลงไปในช็อกโกแลต โอ้ว้าว มันดูน่ากินมาก และทีนี้ก็มาลองกัน อืม อร่อยจังเลยอ่ะ ฉันชอบมากๆ และก็ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว มาราดแพนเค้กด้วยช็อกโกแลตของฉันด้วยหลอดป๊อปกันดีกว่า นี่เป็นความคิดที่ดีมาก ดูนี่สิ ช็อกโกแลตกำลังไหลลงไปบนแพนเค้กอย่างสวยงาม มันเยิ้มเยิ้ม และที่นี้ในจานก็มีช็อกโกแลตเยอะมาก ต่อไปก็ได้เวลาลอง
No.
น่ากิน เจนอย่าแม้แต่จะฝันนะฉันไม่แบ่งหรอก อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆหยุดกินไม่ได้แล้ว มันอร่อยเกินบรรยาย ทีนี้ก็ตาเธอแล้วเจน ฉันโชคไม่ดีเลยจริงๆ ฉันได้เนื้อดิบ มันไม่น่ากินเลยสักนิด แต่ว่าฉันต้องลองกับช็อกโกแลตด้วย มันดูน่ากลัวนิดหน่อยจริงมะ และฉันก็ไม่เคยกินเนื้อดิบๆมาก่อน ต้องสุกเท่านั้นถึงจะอร่อยอะแต่เนื้อดิบกับช็อกโกแลตงั้นเหรอ ก็ได้มาลองกัน เฮ้ยมันน่าขยะแขยง เฮ้ยฟีบี้ลองดูสิ ไม่เอาเจน เธอต้องกินเองให้หมดนะ โอ้ก็ได้ แต่เนื้อดิบมันแย่มาก แถมไม่เข้ากับช็อกโกแลตด้วย แต่ฉันจะพยายามกินให้หมด ฉันรู้สึกเหมือนสัตว์ป่าที่กินเนื้อดิบๆ เฮ้ กลัวไหม ครั้งนี้มาเปิดฝาของเจนกันก่อน โอ้โห เจนได้มาร์ชเมลโล่แล้วก็เยลลี่ลูกตาเสียบไม้ มาดูกันว่าฟีบี้ได้อะไร
Gross!
เออฟีบี้ได้บรอกโคลีที่เหม็นเขียว เสียใจนะฟีบี้ งั้นเรามาเริ่มกันที่เจนครั้งนี้ ฉันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ฉันได้มาร์ชเมลโล่เสียบไม้แสนอร่อย อร่อยจังเลย แล้วก็มีเยลลี่ลูกตาอ้ำนี่มันก็อร่อยมากๆ แถมข้างในยังมีแยมหวานๆด้วยดูสิ สุดยอดไปเลย ทีนี้ก็มาลองจุ่มลงไปในน้ำพุช็อกโกแลตกันแล้วก็ชิม ไหลเยิ้มมาก โอ้ดูสิน่ากินสุดๆ ว้าว มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ เจ๋งอ่ะ ฟีบี้เสียใจด้วยนะแต่ฉันได้กินคนเดียว และฉันจะไม่แบ่งแน่นอน มันอร่อยเกินไป ฉันรู้ว่าเธอจะไม่แบ่งอยู่แล้วฉันก็เลยพร้อมจะลองบรอกโคลีของฉันกับช็อกโกแลต มันดูแย่มาก และฉันก็เกลียดมัน แต่บางทีกินกับช็อกโกแลตอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ เป็นไงเป็นกันต้องลองดู ไม่อะมันยังรสชาติแย่เหมือนเดิม ฉันเกลียดบรอกโคลีและก็ช็อกโกแลตที่ผสมกันด้วย ถึงมันจะดูสวยก็ตาม แต่ฉันก็ยังเหลืออีกตั้งเยอะนะ ต้องราดช็อกโกแลตลงไปเยอะๆ เพื่อช่วยกลบเกลื่อนรสชาติของมัน ฉันต้องการช็อกโกแลตเยอะๆ ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี เท่านี้ล่ะ มันดูดีขึ้นนิดนึงนะ ฉันทำได้ ฉันต้องกินให้หมด โอ้ยน่าขยะแขยง เจนอยากกินไหมไม่เหรอ อมก็ได้ ฉันจะกินเองให้หมด โอ้ย มันไม่อร่อยเลยจริงๆอะ แถมมันยังเป็นหัวที่ใหญ่มาก ฉันต้องกินให้หมด ฉันต้องทำได้ ใกล้แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น คำสุดท้าย โอ้ไม่นะ เจนพ่อของฉันไม่ชอบบรอกโคลี่เลย เฮ้ยเหม็นเป็นบ้าเลยฟีบี้ มาดูกันว่าครั้งนี้เจนได้อะไร เออเธอได้แมลงสาบเสียบไม้ มันดูน่ากลัว แค่เห็นก็ขนลุกแล้ว แล้วของฟีบี้ล่ะ โอ้โห ฟีบี้ได้ซูชิ เจ๋งไปเลย มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อแน่ๆฉันพร้อมจะลองก่อน จิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็กิน มันดูน่ากินมาก มาลองกัน อืม อร่อยอ่ะ ฉันหวังว่าช็อกโกแลตคงไม่ทำลายรสชาติของซูชินะ ต้องมาลองกินกับซูชิกัน จุ่มลงไปในช็อกโกแลตแล้วก็ลอง
Okay.
หวังว่ามันจะอร่อยเหมือนกินกับซีอิ๊วล่ะ ว้าว อร่อยจัง เจนฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ มันอร่อยจริงๆอะ ฉันชอบมากๆจนอยากลองอีกครั้งหนึ่ง เคลือบช็อกโกแลตเยอะๆ แล้วก็อ้ำ อร่อยอ่ะ โอ้โห ฟีบี้กินได้น่ากินมากเลย จนฉันเริ่มเชื่อเธอแล้วนะ โอ้โห เธอกินซูชิเกือบหมดแล้ว เธอกินขนาดนั้นได้ยังไงกันมันมีเยอะมาก ช่างเธอทีนี้ก็ตาฉันแล้ว ฉันกลัวแมลงสาบที่น่ากลัวแบบนี้ ดีนะที่พวกมันไม่ขยับแล้ว ไม่อย่างงั้นมันคงเลวร้ายยิ่งกว่านี้ และพอเคลือบช็อกโกแลตมันยิ่งดูแย่ขึ้นไปอีก ขนาดจะเลียมันยังกลัวเลยแย่น่าขยะแขยงโอ้ไม่ฟีบี้ฉันจะไม่ลองแล้ว เจนเธอต้องทำนะ เราอยู่ใน challenge เฮ้ยเธอพูดถูก ฉันต้องกิน เอ๊ะมันน่าขยะแขยงอะ ฉันรู้สึกถึงหนวดเล็กๆของมันบนลิ้นของฉัน ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันกำลังเคี้ยวแมลงสาบอยู่จริงๆ พอกันทีฉันทำสำเร็จแล้ว ถึงเวลาของอาหารจานใหม่มาดูกันว่าครั้งนี้พวกเธอได้อะไรกัน โอ้โห เจนได้โดนัทสีชมพูแสนสวย เยอะมาก ส่วนฟีบี้ได้ปลาหมึกยักษ์เสียบไม้อยู่ ดูน่ากลัว งั้นมาเริ่มกันจากที่โดนัท ไม่มีปัญหา ฉันชอบโดนัทอยู่แล้ว มันทั้งหวาน อร่อยและก็สวยมากๆ จุ่มลงไปในช็อกโกแลต มันยิ่งอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ใช่แล้วฉันมีความสุขจัง มันอร่อยมาก ฟีบี้ต้องอิจฉาฉันแน่ๆเพราะโดนัทเคลือบช็อกโกแลตอร่อยเกินบรรยาย ฉันชอบมากๆ อยากกินให้หมดเลยเพราะมันอร่อยเกินไป ดูนี่สิ เหมือนหูกระต่ายเลยอะ จุ่มลงไปในช็อกโกแลตแล้วก็กินกัน นี่เป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดเลย อ้ำอร่อยอ่ะ และทีนี้ก็เหลือโดนัทอีกสามชิ้น ฉันต้องกินให้หมดไม่ให้เหลือ ฉันจะกินพวกมันให้หมดในครั้งเดียว ไอเดียสุดเจ๋งมาแล้ว จุ่มในช็อกโกแลตแล้วก็กิน ดูสิว่าช็อกโกแลตเคลือบบนโดนัทได้สวยงามแค่ไหน มาลองกันเลย อืม สุดยอด นี่มันอร่อยมากๆ เอาล่ะ ฉันกินหมดแล้ว นี่ฟีบี้ ตั้งสติหน่อย งั้นตอนนี้ก็ตาฉันกับปลาหมึกยักษ์ตัวนี้ มันดูน่ากลัวเป็นบ้า และกลิ่นก็เหม็นด้วย แม้แต่ช็อกโกแลตก็ไม่ช่วยอะไรแน่ๆทำใจดีๆ ฉันต้องทำได้ จัดการเลย เอาเข้าปากให้หมดจะได้กินเร็วๆ และไม่ต้องคิดถึงมันอีก โอ้มันตัวใหญ่มากเลยทำไมฉันถึงต้องทนทุกข์ทรมานขนาดนี้ ปลาหมึกยักษ์และช็อกโกแลตไม่ใช่ส่วนผสมที่ลงตัวจริงๆ แต่ฉันยังเหลือปลาหมึกยักษ์ตั้งสองไม้ จุ่มลงไปในช็อกโกแลตแล้วก็กิน แต่มันดูแย่มากและฉันอยากจะอ้วก แต่ยังไงฉันก็ต้องกินนะ เอาล่ะแค่สองไม้เท่านั้น
You.
เอ้ย มันเหนียวมากเหมือนฟันฉันจะหัก แน่ใจนะมันคือปลาหมึกไม่ใช่หนังยางเนี่ย น่าขยะแขยงฉันไม่ชอบเลยจริงๆ แค่ดูก็รู้สึกแย่แล้ว เสียใจที่ต้องกินปลาหมึกยักษ์แบบนี้อะ หยุดก่อนฟีบี้ ครั้งนี้เจนจะเป็นคนแรก โอ้โห เจนได้ชีโตสแสนอร่อย เจ๋ง แล้วฟีบี้ได้อะไร เออ มันคือเห็ด ไม่น่ากินสักนิด งั้นครั้งนี้เรามาเริ่มกันที่เจน กินชีโตสเลย โอ้เย่ฉันชอบชีโตส มันวิเศษมากจะปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ว่าขนมนี้มันอร่อยแค่ไหน อืม อร่อยอ่ะ และทีนี้ก็มาลองกับช็อกโกแลตกัน ฉันกังวลนิดหน่อยมันอาจจะไม่อร่อยก็ได้ แต่ก็ไม่มีทางเลือกเพราะต้องกินทุกอย่างกับช็อกโกแลตนะ เอาล่ะมาลองกัน ว้าว มันอร่อยมากๆ ขอแนะนำให้ทุกคนได้ลองฉันอยากกินแบบนี้มากกว่านี้ ทีนี้ก็จุ่มลงไปสามนิ้ว ดูนี่สิเหมือนกรงเล็บเลย อร่อยเกินบรรยาย และครั้งนี้จุ่มลงไปเยอะๆ อู้เยอะมาก เจ๋งอะจุ่มลงไปเลย แล้วก็มาลอง สมบูรณ์แบบ วิเศษไปเลย มันอร่อยจริงๆนะ ฉันก็อยากลองช็อกโกแลตกับชีโตสบ้าง มาขโมยกัน หวังว่าเธอคงไม่สังเกตเห็นถ้าฉันจะหยิบไปสักชิ้น อย่าแม้แต่จะพยายาม เธอไม่เห็ดดิบๆนี้ก็กินไปซะ โอ้ยเห็ดมันรสชาติแย่ฉันไม่ชอบเห็ดเลย บางทีอาจดีขึ้นด้วยช็อกโกแลตก็ได้มั้ง ต้องลอง จุ่มลงไปในน้ำพุช็อกโกแลตเยอะๆ ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะ และทีนี้ก็มาลองกัน ช็อกโกแลตบนเห็ดยังดูไม่น่ากินเหมือนเดิม เอียวมันน่าขยะแขยงอะเจนอย่าลองเห็ดกับช็อกโกแลตเด็ดขาดนะไม่อร่อยเลยสักนิด แต่ยังไงฉันก็ต้องกินให้หมด เอ้ยไม่อร่อยอะทำไมเจนถึงได้ชีโตสอร่อยๆแต่ฉันกลับได้เห็ดเคลือบช็อกโกแลตแบบนี้ แย่ที่สุด โอ้โหพวกเธอได้ของกินชิ้นใหม่ใครจะเป็นคนแรกนะเจนชนะมาดูว่าเธอได้อะไรโอ้ว้าวมันคือไอศครีมฉันโชคดีมากๆไอศครีมกับช็อกโกแลตอะไรจะอร่อยไปกันนี้ มันเข้ากันได้ดีสุดๆดูสิน่ากินมากว้าวอร่อยจังเลย
Oh.
ฉันอยากกินมากกว่านี้มันหยุดไม่ได้แล้วไม่มีคำว่าไอศครีมกับช็อกโกแลตมากเกินไปอืมน่ากินจัง ฉันไม่แบ่งหรอกนะไม่ต้องมาขอด้วย มันเป็นของฉันคนเดียวฉันต้องกินให้หมดฉันทนดูเจนกินต่อไปไม่ไหวแล้วได้เวลาเปิดฝาอะไรกันเนี่ยมันคือขึ้นช่ายเหรอน่าขยะแขยงนี่เป็นผักที่แย่ที่สุดรองจากบรอกโคลี่เลย แต่ว่าก็ต้องลองกินกับช็อกโกแลตดู ขนาดจุ่มลงไปในน้ำพุช็อกโกแลตยังดูไม่น่ากินเลย โอ๊ยมีใครกินใบผักแบบนี้บ้างอะ ฉันรู้สึกว่าตัวเองเหมือนม้าลายตอนกำลังกินผัก ฉันคิดว่าควรจุ่มขึ้นช่ายลงไปในช็อกโกแลตให้หมดเลย แบบนี้แหละเยอะๆ น่าจะได้แล้ว แล้วก็มาลองอีกที เอ้ยผักเหม็นเขียว แต่ว่าหลังจากกัดไปสองสามคำฉันรู้สึกแข็งแรงขึ้นผักทำให้เรามีสุขภาพที่ดีจริงๆนะ ฉันว่ามันกินได้แหละ อีกนิดเดียวหมดแล้ว ในที่สุดฉันทำได้เฮ้ยมันไม่ง่ายเลยจริงๆฉันรู้สึกไม่ค่อยดีอะ
Okay.
เอ้ยน่าสงสาร ของกินชิ้นใหม่ใครจะโชคดีที่สุดนะ เจนได้อะไรโอ้มันคือไข่ต้มไม่เข้ากับน้ำพุช็อกโกแลตแน่นอนแล้วฟีบี้ล่ะ มาดูกัน
Mm.
โอ้ว้าวมันคือครัวซอง เจ๋งไปเลย ฉันพร้อมจะลองแล้วจุ่มลงในช็อกโกแลต ดูนี่สิครัวซองน่ากินมากๆฉันใฝ่ฝันที่ได้ไปปารีสแล้วก็ได้กินครัวซองแบบนี้เยอะๆและยิ่งกินกับช็อกโกแลตก็ยิ่งอร่อยยิ่งขึ้นวิเศษไปเลยฉันชอบ ฉันขอช็อกโกแลตอีกเยอะๆนะเพราะมันเข้ากันได้ดีสุดๆอืมอร่อยอ่ะ เธอมีหนวดด้วยนะฟีบี้ ฮะ ตลกจังเลย เอาล่ะฉันออกแล้วทีนี้ก็ตาเธอเจน ฉันไม่ค่อยอยากลองไข่ต้มกับช็อกโกแลตเท่าไหร่อะ แต่ว่ายังไงก็ต้องลอง หวังว่ามันคงเข้ากันได้ดีกับช็อกโกแลตนะ จริงๆฉันก็ไม่มีปัญหากับไข่ต้มแต่ว่าไม่ใช่กินกับช็อกโกแลตแบบนี้ เป็นไงเป็นกันมันลอง เอ้ยมันน่าขยะแขยงฉันไม่ชอบมันเลย แต่ก็พอกินได้เลยแต่ว่า มันไม่ถูกใจอะ เอาล่ะต้องล้างปากด้วยช็อกโกแลตจากน้ำพุแล้ว อืมอร่อยจังเลยฉันชอบแบบนี้มากกว่าเยอะนี่สิอร่อยของจริงเธอเห็นด้วยไหมอ๋อใช่